สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านเฮาลูกหลานทางขี้ไก่มื้อนี้กลับมาพบมาพ้อกับภูไทพลัดถิ่นอินดี้คือเก่าจ้า มื้อนี้ลบมายามบ้านจ้า เดี๋ยวเราพามาเบิ่งนะจ๊ะเนาะอัปเดตอันผักสวนโคของแม่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้ว่ายามฝนนี้มันละงามหรือมันละมีงามว่าจ้ะเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะจ๊ะเนาะว่ามันได้เพลอๆแน่ยามฝนปีนี้ จ้า อันนี้ก็คือผักสวนโคของแม่ภูไทพลัดถิ่นอินดี้นะจ๊ะเนาะ ก็ละได้ต้นมะฮุ่งจ้า มันกระท่มละอ้อลุจ้า อ้อ อ้อโนยเนาะ หรือว่าออกผลนะคะในภาษากลาง นี่จ้า ว่านหางอัน แค่จ้า หรือว่าว่านหางจระเข้นะคะ มันกะละโคกๆนั่นนะจ้ะเด้อ อันโซนของแม่สาวภูไท เพราะว่า เหมยเท่าแล้วจ้า อันนี้ก็ยังไม่ได้ไปขยายพันธุ์ไว้เนาะ เอาอ้ออีเบิ่งแหน่ ว่านหางแค หรือว่าว่านหางจระเข้ในภาษาภาคกลางว่าจ้ะเนาะ ต่อมาค่ะ ต้นมะนาวจ้า แต่มันมีข่อยงามไปเลยนี่ต้นมะนาว ดอกขาวๆนี่ก็คือดอกอัน ผักตำลิ่งจ้า หรือว่าตำลึงเนาะในภาษาภาคกลาง นี่จ้ะ ยอดผักตำลิ่งกะ ฝนสาวกระตกจ้า มันก็เลยมีงามไปเลยเนาะ อันนี้ก็คือธรรมชาตินะจ๊ะเนาะ แถวบ้านภูไท บรรยากาศแถวบ้านภูไทพลัดถิ่นอินดี้จ้า นี่มะเขือจ้า มะเขือเปาะ อันนี้ปลูกแบบธรรมชาติเลยจ้า อันนี้ดอกมะเขือจ้า สีโมง มะเขือนะคะ ภาษาภูไทออกเสียงว่ามะเขือจ้า นี่แบบปลอดสารพิษเลยจ้านี่ กำลังอ้อลูเล็กลูน้อยจ้า ต่อมากับต้นมะขิดหรือว่ากกมะขิดจ้า กกนี้ยังไม่ได้ลุจ้า ยังไม่ได้อ้อ สาวก็ได้ดอกมันน้อยๆ กกมะขิดจ้า อันนี้ก็ หรือว่า ภาษาผู้ไทยฮ้องว่ามะขิดเคอจ้ามะขิดอันนี้ ภาษาภาคกลางนี่เพิ่นอ่านละฮ้องเว้าพริกกะเหรี่ยงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็มะขิดเคอจ้ากำลังละงามเนาะ เพราะว่าถ้าฝนมันตกหลายอันพืชผักสวนครัวมันก็ละได้รับน้ำหลายจนเกินไปอะจ้าแล้วมันก็เอเธอแบบว่าหะมันเน่าเนาะได้พุ่นละแน่ อันนี้ก็ต้นอ้อยจ้า ต้นอ้อยนี่ก็เป็นต้นน้อยๆอยู่ตะกี้ต้นใหญ่ไม่ได้เพื่อกินกะเท่าทิ่มซื่อๆหรือว่าตายทิ่มเนาะ อันนี้ดอกชบาจ้าหรือเว้าฮ้องเว้าดอกไม้เนาะจ้ะเนาะในภาษาผู้ไทย ดอกสบา ดอกไม้
พ่อแม่เว้าสมัยโบราณ
ต่อมากะต้นผักเน่าจ้าหรือว่ากกผักเน่าเนาะผักเน่านะคะ หรือว่าชะอมในภาษาภาคกลางนะคะ นี่ก็ยอดโอบๆเลยจ้านี่เสิร์ฟแกงหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะผักเน่าหรือว่าชะอม อันนี้ก็คือยอดกฐินจ้าหรือว่าผักกฐินในภาษาผู้ไทย อันนี้ก็คือกฐินอ่อนจ้ามะกฐินอ่อน อันนี้มะกฐินแก่นี่ ได้ต้นน้อยๆนี่อยู่ต้นหนึ่งปลูกไว้กินอยู่หน้าเฮิรนเนาะจ้ะเนาะ บ้านภาษาผู้ไทยก็คือ หมายถึงเฮิรนเนาะจ้ะเนาะ เฮิรนโอ้ย อันนี้ผัดผักเถิมต้นจ้ะตะกี้มันงามงาม ถ้าเพื่อเบิ่งคลิปเก่าๆของผู้ใดพระทินอินดีเนาะตอนที่มาบ้านนั้นหลายเดือนที่แล้ว <laughs> เหลือสภาพนี้ผักหอมต้น แล้วก็อันนี้ก็คือต้นมะนาวอีกต้นหนึ่งจ้า อันนี้ผักแพรวจ้ามีงามเลยมาเธอนี้ ว้าวผักแพรวว่างนี้งามแห้งจ้า ที่มันไม่ได้อยู่กระถางเนี่ย อันนี้ก็คือต้นผักสาดจ้า หรือว่าผักคาดเนาะในภาษาภาคกลางดอกมันเลยเป็นสีเหลืองจ้าเวลามันเฒ่าแล้ว เอามาเสิร์ฟแกงอ่อมหรือว่าโละกินกับน้ำพริกจ้า มันตามธรรมศาสตร์เลย อู้ยยอดกระถินตรงนี้อ่อนแห้งจ้า เดี๋ยวยังละอันเด็ดไปกินกับแจ่วอยู่นี่งามๆหรือว่ากินกับข้าวปุ้นเนาะจ้ะเนาะ เหลืองๆนี่ก็คือดอกอันผักกาดจ้ะ ผักกาดสี หรือว่าผักกาด ผักกาดอะไรวะผักกาดจอบ่อืม ผักหอมฮอจ้า เท่าแล้วนี่หรือว่าหอมเปนะคะ หรือว่าผักชีฝรั่งผักชีใบเลื่อย ก็เว้ากันไปจ้า แต่ว่า นี่เคอผักตำลิ่งนี่ก็ขึ้นอยู่โถไปจ้า บริเวณอัน โซอันโซนของแม่ผู้ไทยพระทินอินดีจ้า เดี๋ยวถ้าเด็ดนี่อีจังน้อยมันก็เลยเป็นดอกอันยอดใหญ่ๆแล้วจ้ะนี่ อันนี้ก็คือบรรยากาศบ้านเนาะบ้านเนาะนะจ๊ะเนาะ ต้นมะฮุ่งจ้ะหรือว่ากกมะฮุ่งเนาะก็ได้สองกกหรือว่าสองต้น ภาษาผู้ไทยนี่กกแปลว่าต้นจ้าแต่ถ้าเป็นเด็กน้อยผู้ไทยรุ่นใหม่ก็ มียังหูจักคำว่ากกไปแล้วจ้ามันอย่าลืมเนาะ ก็ส่วนมากก็ละเว้าเป็นภาษากลางไปเลยเว้าต้นมะฮุ่งเบ้มะฮุ่ง ว่านหางแคนี่จ้า หรือว่าว่านหางจระเข้เนาะ งามๆเด้อนี่ อันนี้ก็คือต้นโมงหรือว่ากกมะโมงจ้า ต่อมาจ้าอันนี้ก็คือผัก เถิมเนาะ หรือว่าสะระแหน่นะคะในภาษาภาคกลางเนาะอันนี้ก็คือผักเถิมจ้า งามอยู่ผักเถิมกะ เห็นบ่จ้าตะกี้มันถือแดดตอนนี้มันถือฝนมาเมื่อคืนนี้ มันก็งามหึนจ้าผักเถิมหรือว่าสะระแหน่เนาะ งามงามจ้า โอ้ยอยากกินอัน ตำจุงหรือว่าก้อยจุง จุงนะจ๊ะเนาะภาษาผู้ไทยนี่หมายถึงกุ้งนะคะ
เอารถเขาบ่ฮอดจอด
จุงคือกุ้ง อันนี้ก็คือกกมะคิดจ้าอันนี้เบมะคิดที่ปลูกไว้อีกจุดหนึ่ง
เป็นเตาปูนเตาดินเตาดำเตาชนิดมีข้างชนิดบ่มีข้างจังซี่ก็มีมาบริการให้พี่น้องนะครับมีโอกาสมาชมกันถึงที่เลยนะครับพี่น้องเราต้องการจะเป็นเตาปูนเตาดินเตาดำนะครับมาหลายอย่างหลายแนวขนมากันเต็มถนนเลย
อันนี้ก็คือ รถขายของจ้ะก็ได้มาหลายแบบเนาะ อันนี้เป็นเตาถ่านจ้ะสำหรับก่อไฟเนาะ อันนี้ก็คือดอกสามปีจ้ะ ดอกสามปี หรือว่าภาษาภาคกลางก็ฮ้องว่าดอกจำปีนะจ๊ะเนาะดอกสามปี ตะกี้งามงามอันนี้ก็เริ่มละงามแล้วล่ะ อันนี้ก็คือการอัน บ่งจ้ะ บ่งก็คือเพาะไว้นะคะ บ่งอันกกมะฮุ่งเบ้มะฮุ่งไว้ บงหมายถึงเพาะแยกไว้นะคะในภาษาภูไทยเนาะ อันนี้ก็คือต้นมะละกอนะคะ ก็คือเอามาบ่งไว้สะก่อนอนุบาลไว้นะคะเดี๋ยวพอสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวแม่สาวภูไทพลัดถิ่นอินดี้ก็ จะนำไปปลูกนะคะ จ้ากลับมาพบมาพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะถ้ามักกันอย่าลืมกดติดตามเนาะจ้ะเนาะกดไลค์กดแชร์ติชมสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ภูไทพลัดถิ่นอินดี้นำไปเด้อจ้า พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ